สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มุ้งจีบเจ้แอนนะคะ มาที่ปากช่องนะคะ เลยจะมาแวะตรงลำตะคองนี้นะคะ มาไหว้แม่ย่าโมของเราเนาะไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไม่เคยแวะมาเลย บรรยากาศลมเย็นดีดีพี่น้องเมืองสิถ่ายให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งนะคะเนาะบรรยากาศนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ จะเป็นลำตะคองเนาะค่ะเนาะด้านหลังของเรานี่จะเป็นลำตะคองเบิ่งบรรยากาศดีดีเรามากราบย่าโมนะคะ เมืองย่าโมเราต้องมาไหว้สักการะเพิ่นสักขอพรเพิ่นเนาะสิมาถ่ายคลิปให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ่งเดี๋ยวจะพาไปชมด้านหลังนะคะเด้อเดี๋ยวจะพาพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนมาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวขอพรกันนะสาธุพ่อพ่อแม่แม่ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งหน่อยให้มาติดตามเจ้แอนเร็วๆเด้ออีหล่าเฮาสิได้มีมุ้งลวดมุ้งจีบกันยุงเนาะฝากพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนเด้อจ้าเด้อมาฝากมาติดตามเจ้แอนมุ้งจีบนะคะ นี่จ้ะบรรยากาศด้านหลัง โอ้ยบรรยากาศเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยบรรยากาศร่มเย็นจอยๆด้านหลังจะเป็นเขื่อนลำตะคองนะคะบ้านเฮาก็มีหยังดีหลายคือกันเบิ่งบ้านแต่ไปแต่ประเทศลาวดอกพู้นบรรยากาศดี ดีงามจริงๆ ข้างกลางนี่อิหยังน้ออันนั้นเขาเอิ้นอิหยังบ่รู้คือกันเด้อค่ะพี่น้อง บรรยากาศเย็นฮู้จั่งซี้เอาสาดมาปูยังไคเนาะโอ้ยบรรยากาศสุดยอด เอาของเขาเข้ามานำยังไข่ มากินข้าวปลาลำตะคองเฮา บรรยากาศนะคะ พุ่นพี่น้องมีหอรถไฟเด้พุ่นนะ ได้ใช้พ่อแม่เบิ่ง รถไฟ กรุงเทพ มหานคร ปาด งามอีหลี ไปแล้วเด้อจ้า